ผิวมีความไม่ไหว มันเริ่มก๊อกแก๊กอะ <laughs> คอลลาเจน 28 วันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เธออุปโลกขึ้นมาเองหรือเปล่า วันนี้จะเป็นวันแรกนะคะ อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ Soundtiss กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำ challenge คอลลาเจน 28 วันนั่นเอง เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คืออยากรู้ว่าเวลาที่เรากินคอลลาเจนแล้วเนี่ยมันจะได้ผลอย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้มา review พูดลอยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะมา review แบบลองให้ดูแบบจริง ๆ เลยนะคะใน 28 วันว่ากินไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ซึ่งคอลลาเจนที่เราจะมาทดลองในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลย zeavita Active 70x Collagen Plus นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ธรรมชาติถึง 100% นะคะ แล้วก็มีความเข้มข้นมากถึง 70 เท่าเลย แล้วก็เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดด้วย 100% ก็คือเป็นคอลลาเจนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาได้ทำการวิจัยมาแล้วว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยความยืดหยุ่นให้กับผิว และก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีไขมันแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วย นอกจากจะช่วยเรื่องผิวแล้วเนี่ย อีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมากก็คือช่วยเรื่องข้อต่อต่างๆ เหมาะกับชะนีวัยใกล้ 25 ที่ข้อต่อเริ่มเสื่อมตั้งแต่ตอนนี้ <laughs> มันเริ่มก๊อกแก๊กอะ <laughs> มันเริ่มแบบไม่ไหลลื่นไม่ยืดหยุ่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะกินเพื่อที่ช่วยตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาได้ทำการท้าพิสูจน์ 7 มิติผิวและข้อใน 28 วัน ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาสังเกตตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแล้วก็ข้อต่อใน 28 วันว่ากินแล้วเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ทีนี้ 7 มิติผิวมีอะไรบ้าง 1นะคะคือเพิ่มไฮยา ผิวดูใสขึ้น ริ้วรอยดูตื้นขึ้น ผิวเนี่ยจะมีความยืดหยุ่น ความชุ่มชื้น แล้วก็เรื่องหล่อลื่นข้อเข่า แล้วก็ดูแลสุขภาพคอนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มทดลองกันนะคะ เราก็จะต้องไปเช็คสภาพผิวหน้าของเราก่อน เพราะว่าถ้าเรามาพูดลอยๆอะไรเงี้ยมันก็คงจะดูแบบไม่น่าเชื่อถือ ดูแบบว่าเธออุปโลกขึ้นมาเองหรือเปล่านะคะ เราก็จะไปตรวจสภาพผิว skin test ที่วัตสันกันนะคะทุกคนไปจ้ะ ตอนนี้นะคะอย่างที่เราบอกว่าเราเนี่ยจะต้องตรวจผิวหน้าก่อนที่เราจะไปทดลอง 28 วันนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาตรวจผิวหน้ากันว่าผิวหน้าของเราก่อนที่จะทานเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะตู่ก็อยู่ที่วัตสันนะคะที่สีลมคอมเพล็กซ์นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะมาลองตรวจผิวได้นะ อันนี้ก็คือมีทุกสาขาเลยใช่ไหมคะที่ตรวจผิว
มีเฉพาะที่มี ST ค่ะ
อ๋อที่ตรวจผิวก็คือมีเฉพาะที่แบบมีผู้เชี่ยวชาญแบบนี้ใช่ไหมคะโอเคทุกคนใครที่อยากมาตรวจได้นะจ๊ะอ่ะหนูขอตรวจเลย
ใช่
ซึ่งเวลาที่เราจะตรวจเลยทุกคนเขาก็จะมีแอปพลิเคชันแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทำนะจ๊ะพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องกรอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็สามารถตรวจได้เลยนะแล้วก็เปิดแมสนิดนึง
นี่นะคะ
นี่ไงขึ้นแล
โอเคค่ะ
้ ว
ผิวลูกค้าแห้งนะคะก็จะ
<laughs> มีความแห้งนั่นเองนะคะทุกคน
<chuckles>
อันนี้เขาจะเขียนเลยนะคะว่าผู้ที่มีผิวแห้งมากกว่าคนกลุ่มในวัยเดียวกันเนื่องจากผิวขาดความยืดหยุ่น ผิวจึงดูหย่อนคล้อยและทำให้รูขุมขนใหญ่ขึ้น ซึ่งจริงเพราะว่าดิฉันก็คือผิวแห้งมากแล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ อ่ะถ้าสมมุติว่าเรากินตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องอะไรบ้างคะพี่
อันนี้จะช่วยเรื่องผิวผมเล็บข้อเข่าโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อข้อเข่าด้วย
ใช่ค่ะดูแลข้อเข่าด้วยค่ะ
เหมาะมาก <laughs> พอตรวจแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกทีอีก 28 วันนะคะมาตรวจซ้ำอีกรอบนึงว่าผิวหน้าของเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนอ่ะไปจ้ะ28 วัน go อ่ะกลับมาแล้วนะคะทุกคนก็คือหลังจากที่เราไปตรวจสภาพผิวแล้วนั้นเห็นเลยว่าผิวมีความไม่ไหวทั้งแบบรูขุมขนแล้วก็ริ้วรอยต่างๆความชุ่มชื้นคือผิวหน้าแห้งมาก <laughs> คือเครื่องวัดคือขึ้นมาเลยว่าผิวหน้าแห้งมากเราก็ได้ทำการถามพี่เขาด้วยนะว่าแบบเครื่องเนี้ยมันเป็นยังไงมันใช้ได้จริงหรือเปล่ามันตรวจแล้วมันได้จริงไหมพี่เขาบอกว่าเครื่องเนี้ยก็คือแบบหลายหมื่นมากนะอีเครื่องที่มันจี้ๆเราอะแบบประมาณ 30,000 ได้ทุกคนก็คือเขาจะช่วยตรวจแบบชั้นลึกของผิวเลยรู้เลยว่าผิวเราสภาพเป็นยังไงนะคะโอเคหลังจากที่เราได้รู้แล้วเนี่ยเราก็จะมาลองกินซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกนะคะทุกคน26 เมษายนนะคะก่อนอื่นขอแกะก่อน อ่ะนี่1กล่องนะคะเขาจะมีทั้งหมด30ซองแบบนี้นะคะจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้เลยทุกคนนี่ เป็นซองเล็กๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเริ่มแรกเราก็จะทำการเทน้ำลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำการแกะซองได้เลย นี่ก็เทมันก็จะเป็นผงขาวๆแบบนี้นะทุกคนแล้วก็คนๆได้เลย อ่ะตัวนี้นะคะพอชงไปแล้วก็คือละลายได้เลยนะคะนี่เราใช้น้ำเย็นด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันสามารถที่จะผสมกับน้ำผลไม้อื่นๆได้เลยนะคะแล้วก็กลิ่นตัวนี้มันจะมีความเหมือนผลไม้อ่อนๆเหมือนแบบเบอร์รี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองมากินกันดูนะคะว่าคาวไหม อุ้ย ไม่คาวเลยอะปลื้มมากเพราะว่าเนี่ยเคยกินคอลลาเจนที่แบบไม่มีสีที่ไม่มีน้ำตาลอะไรเงี้ยโอ้โหคาวแบบคาวมากกินไม่ไหวจริงๆทุกคนแต่เนี้ยคือไม่คาวเลยกินได้เลยอะผสมกับน้ำได้เลยนะคะ สดชื่นอ่ะกินหมดแล้วนะคะเรียบร้อยทุกคนจะบอกว่าดีมากไม่คาวเลยนะคะกินได้สบายมากๆเลยแนะนำว่าตื่นมาก็คือกินเลยก็ได้ก่อนที่จะกินอาหารเลยนะคะสามารถที่จะชงกับน้ำผลไม้ได้เนี่ยแต่ว่าไม่แนะนำว่าให้ไปผสมกับของที่มันร้อนๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียคุณค่าพวกวิตามินอะไรบางอย่างไปด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาบอกโปรโมชั่นกันก่อนเผื่อใครที่อยากจะไปซื้อมาลองทานไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเขาลด 74% นะคะจากราคาปกติเนี่ย 2,798 บาทเหลือเพียง 739 บาทนะคะทุกคนสำหรับกล่องขนาด 30 ซองตัวนี้นะคะก็คือเป็นตัวเดียวกับของตู่เลยเมื่อกี้ก็คือถือผิดด้านมาตั้งนาน <laughs> กล่องนี้นะคะ30 ซองนั่นเองโปรโมชั่นนี้นะคะจะมีตั้งแต่ 26 พฤษภาคมนะคะไปจนถึง 29 มิถุนายนเลยไปซื้อได้เลยที่วัตสันหรือว่าจะเป็นวัตสันออนไลน์ก็ได้นะคะบอกโปรโมชั่นบอกทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะลอง 28 วันแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันในคลิปนี้เลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะคะแบบ3วัน7วันอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงนะคะตอนครบ 28 วันเลยว่าผิวหน้าของเราจะเป็นยังไงไปจ้ะ
ไหลอ่ะ อุ้ยเอาเบ
หูดำเต่งเหรอ
ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กินอัปเดตวันที่3นะจ๊ะ ก็คือหลังจากที่ผ่านไป 3 วันนะคะทุกคน สิ่งที่เราจะอัปเดตก็คืออร่อยมาก ตื่นเช้ามาแล้วกินเลยอ่ะ มันก็จะมีความสดชื่นมากทุกคน แล้วก็โดยรวมเรารู้สึกว่าโอเคนะ เราคิดว่าถ้ากินไปแบบเรื่อยๆ สัก 7 วันอะไรเงี้ย ก็คงน่าจะแบบเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันผิวมันลื่นอะไรอย่างงี้เนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกที 7 วันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นวันที่ 7 แล้วนะคะ ที่เราได้กินตัวซีวิต้า มาเริ่มกันเลย จะบอกว่า 7 วันที่ผ่านมาก็คือติดมากทุกคน เพราะว่าเวลาตื่นเช้ามาแล้วกินเลยมันสดชื่น ก็คือเวลาที่เราตื่นมาเราจะกินตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะแบบกินทุกอย่าง แล้วก็จะกินน้ำตามอีก1แก้วด้วย สดชื่น อัปเดตผิวหน้านะคะทุกคน ก็คือผ่านไป 7 วันจะบอกว่าชอบมาก คือนี่เป็นคนที่เวลากินคอลลาเจนอะผิวมันจะลื่นเวลาแต่งหน้า มันจะรู้สึกว่าแบบแต่งหน้ามันจะติดอะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนผิวมันได้รับการบำรุงมาจากภายในจริงๆอะไรเงี้ย แล้วก็ทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากลองไปตรวจผิวกับซีวิต้าเหมือนตู่นะคะ สามารถไปได้เลยนะ ก็คือ add ไลน์นะคะ @zeavita ที่ LINE แอดเนาะ ทุกคนก็จะได้ไปตรวจผิวที่วัตสันใกล้บ้านของทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ลองกินแล้วเนี่ย จะบอกว่าเขามีกิจกรรมด้วยนะทุกคน ก็คือมาร่วม review ลุ้นรับของรางวัลแบบสุดปังจากซีวิต้าเลยนะคะ ร่วมท้าพิสูจน์ 7 มิติผิวและข้อใน 28 วันไปกับซีวิต้านะคะทุกคน ลองซื้อมากินดูมันดีจริงๆ อยากกินปะ
เอาดิ แล้วลงไปนั่งข้างล่างทำไมอ่ะ
ไม่ให้กิน <laughs> เพราะว่าตรงนี้แสงมันสวยกว่า โอเค ตอนนี้เราก็อัปเดต 7 วันไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งในวันที่ 14 แล้วก็วันที่ 28 นะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ รถไม่น่ารักหรือเปล่า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะคะ อัปเดตแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บาย